โอเคครับ ก็หลังจากที่ขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนก็คือในช่วงโควิดนะครับ ทางตัว ตงฟงนะครับ หรือทางบริษัท อี วี Hariconic นะครับผมก็คือเป็นผู้จัดจำหน่ายตัว ตงฟง Glory ห้าหกศูนย์ คันนี้นะครับ ก็ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ใน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ตงฟงมอเตอร์ก็เคยเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นเป็นตัว รถบรรทุกสี่ล้อเล็กนะครับ โดยคุณพิทยานะครับ ธนาดำรงศักดิ์เนี่ยเป็นคนบริหารจัดการในเรื่องของการนำเข้าอะไรต่างๆกับรถตงฟงนะครับ เช่นกัน นะครับ ตอนนี้ ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันก็อาจจะตงฟงก็เงียบๆไปก็คือยกเลิกการขายตัว ตัว รถบรรทุกสี่ล้อเล็กไปนะครับ ก็หันมานำเข้าเป็นตัว เอส ยู วี แทนนะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ คันนี้ เป็นตัวรุ่นแรกเลย แล้วก็ เปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่ก็เป็นตัวนะครับ อี วี Hariconic เนี่ยนะครับ เพื่อจัดจำหน่ายรถแบรนด์ตงฟงนะครับ อ่ะหลังจาก เกริ่นมาแล้วก็ คันนี้นะครับ ต้องบอกว่า มียอดจองไปแล้วหนึ่งร้อยคันเมื่องาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีที่ผ่านมาก็ถือว่าให้การตอบรับที่ดีนะครับ จากการขับขี่เริ่มต้นมาเนี่ย อ่าก็พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าเนี่ย น้ำหนักเบานะครับ ขับขี่ในเมืองเนี่ยสบายสะดวกสบายเลย ก็คือในช่วงรถติดๆอย่างเงี้ยในการ กับรถยูเทิร์นอะไรต่างๆ ถือว่า ให้ความคล่องแคล่วนะครับ อัตราเร่งอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ ในช่วงออกตัวอะไรต่างๆ ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที นะครับ ก็มีความนิ่มนวล ในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็รวมไปถึง ระบบไฟเลี้ยวเป็นแบบขวานะครับ ไม่ไม่ได้อยู่แบบซ้ายแบบรถประเทศจีนนะครับ ก็คือไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวามือ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือมีการสับมาให้ เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนแปดนิ้วนะครับ เครื่องเสียงฟังก์ชันสามารถ เล่นเพลงเปิด Navigator อะไรต่างๆได้นะครับ มีระบบ ยู เอส บี นะครับ มีแอร์นะครับผม แล้วก็เบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็ ตอนนี้ก็อยู่ยังอยู่ในช่วงขับขี่ในเมืองอยู่นะครับ ก็ถือว่า คล่องคล่องแคล่วคล่องตัวดีนะครับ กับแรงม้าแรงบิดที่ให้มาขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ มาพูดถึง ภายในกันเล็กน้อยนะครับ ก็ภายในของตัวตงฟง Glory ห้าหกศูนย์ คันนี้นะครับ ก็ ภายในเป็นแบบ สปอร์ตสีดำนะครับ ให้ความสปอร์ตด้วยมี ด้ายแดงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว Kevlar นะครับ ตรงคอนโซลกลาง แล้วก็แผงประตูนะครับ เพิ่มความสปอร์ตภายให้กับ ห้องโดยสารนะครับ พวงมาลัยก็เป็นแบบดำด้ายแดงนะครับ ผมหัวเกียร์ก็เป็นแบบดำนะครับดูแล้วก็คือเน้นในเรื่องของความสปอร์ตเป็นหลักนะครับ ส่วนเบาะนั่งเป็นแบบปรับได้ หกทิศทางนะครับสำหรับผู้ขับขี่แต่ว่าจะปรับแบบ manual มือเท่านั้นนะไม่มีไฟฟ้านะครับ แล้วก็รวมไปถึงเบาะคนนั่งข้างก็จะปรับได้เป็นแบบสี่ทิศทางเท่านั้นนะครับ ก็อย่าง เบาะตัวนี้เบาะคนขับเนี่ยต้องบอกว่าช่วงสะโพกนะครับ เนื่องจากมันมีความดันขึ้นมาทำให้ผมว่า สำหรับผมว่าอาจจะยังไม่ค่อยสบายนะครับ มากเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าในเรื่องช่วงของเบาะนั่งเนี่ยด้วยความยาวเป็น อ่ะหลังจากที่ผ่านพ้นการขับขี่ไปในเมืองไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ขึ้นทางด่วนมาเริ่มจะออกนอกเมืองครับ ก็ ในเรื่องของอัตราเร่งช่วงระหว่างความเร็วกลางๆนะครับผมปลายๆเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ดีนะครับ ยังให้การตอบสนอง อัตราเร่งที่ดีนะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวามากครับนะครับ ช่วงเร่งแซงก็ก็ไม่ได้ทันใจมาก แต่แต่ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ลองในเล่นในเรื่องของระบบเกียร์เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ก็ ซี วี ที ตัวปรับเป็นลองเป็นโหมด S นะครับ เนี่ยครับก็ลองนะครับ มันจะมีประมาณ ห้า ห้าเกียร์นะครับ นี่เป็นเข้าโหมดลองเล่นโหมด S ดูนะครับ ก็ ถือว่าดีใช้ได้นะครับ ช่วงล่างของรถคันนี้ก็เป็น MacPherson Strut นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลงเหมือนกันก็ ไม่ก็นิ่มนวลนะครับ ไม่ กระด้างนะครับ นิ่มนวลเวลาที่เจอคอสะพานที่เด้งแรงๆหรืออะไรก็ถือว่ายังเอาอยู่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการขับขี่เข้าโค้งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลองอะไรมากมายนะครับ การโยนตัวของตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นทางตรงนะครับ ที่ได้ลองก็ยังไม่ได้ว่าการยึดเกาะถนนในการขับขี่เข้าโค้งเป็นยังไงนะครับ ในเบื้องต้น แต่ ระบบการซับแรงกระแทกถือว่าทำได้ดีนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาลองนะครับ นั่งด้านหลังนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ พื้นที่ขา ถือว่า นั่งได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบกว้างมากนะครับ พื้นที่ เฮดรูมก็โอเค มีพอประมาณนะครับ ก็ดูครับช่วงขาก็ ก็มีพื้นที่พอสมควรนะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับเบาะนั่งสามารถปรับพับได้นะครับ ก็มีที่วางรองแก้วน้ำนะครับ ก็ถือว่า ภายในก็ มีความกว้างอยู่พอประมาณนะครับแต่ไม่ได้กว้างมากครับ อ่ะอย่างที่บอกตอนแรกนะครับ สังเกตก็คือนะครับจะเป็นด้ายแดงนะครับ แล้วก็เป็นตัวเคปล่านะครับ โซนหน้าก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเคปล่าเบาะ เบาะเป็นพื้นสีดำแล้วก็ แต่งด้วยด้ายแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตด้วยแป้นนะครับเห็นสังเกตแป้นก็จะเป็นแบบสแตนเลสเพิ่มความสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวลองมาดูด้านในนะครับจากฝาท้ายก็กับราคานี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของอัตโนมือ มันเป็นไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับก็หนักพอสมควรนะครับฝาใช้ได้เลย นะครับเบาะแถวนั่งที่สามนะครับนี่ครับ ก็จะ ดึง โอเค โทษนะครับก็จะต้องพับได้นะครับนี่ครับ เพิ่มพื้นที่ ในการวางสิ่งของนะครับอ่าโอเค นะครับก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ สองข้างเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อุปกรณ์นะครับ ช่วยเหลือนะครับเป็นแม่แรงแล้วก็ พร้อมตัว ป้ายบอกนะครับ ว่าเราจอดฉุกเฉินนะครับ อ๋อ มาดูนะครับ แม็ก นะครับเป็นแบบสิบเจ็ดนิ้วนะครับหน้าหลังเลย ครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูโอ้ฝาหนักนี่ใช้ได้เลย โอเค หลังจากนะครับที่เอารถมาทดสอบนะครับ สองวันหนึ่งคืนเนี่ยกับการ ทดสอบแบบในรูปแบบใหม่ New Normal นะครับ ก็คือทางทาง ตงฟงส่งรถมาให้ทดสอบนะครับ ก็ถือว่า การสมรรถนะการขับขี่ถือว่าไม่ได้ ด้อย นะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในโดยเฉพาะในเรื่องของ ใน segment นี้นะครับ บี เอส ยู วี เนี่ยก็ถือว่าการแข่งขันที่สูงนะครับ ในกลุ่มตลาดนี้ นะครับ แล้วก็ตัวตงฟงคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา เอส ยู วี เอาไว้ใช้งานเนี่ย กับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท กับออปชันที่ให้มาก็ถือว่า อ่าพอตัวนะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ก็พวกระบบ เอ บี เอส อะไรต่างๆ ระบบเสถียรภาพการทรงตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้มาเป็นอ่าเป็นออปชันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่อยากให้เสริม อย่างฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆออปชันต่างๆ อย่างเช่นเบาะนั่งไฟฟ้าคนขับนะครับ หรือ หรืออย่าง ตัว วิทยุครับ แค่เสียบ ยู เอส บี ก็อยากให้ sync กับมือถือได้เลยครับถ้าถ้าแบบอันนี้มันไม่อ่านก็ก็ต้องไปกับเขาเรียกว่าอะไรต้องไปบลูทูธนะครับแทน ซึ่งตรงนี้ก็ยัง นิดนึงนะอยากให้ปรับนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถสมรรถนะที่ขับขี่ได้ดีนะครับ ก็ คนที่กำลังมองหาก็ลองดูได้นะครับ ไปที่โชว์รูมของตงฟงนะครับ สิบสี่ แห่งทั่วประเทศตอนนี้ก็กำลังผุด สาขาทยอยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของตัวตงฟงมอเตอร์เองนะครับ ว่าว่าตัว สามารถที่จะไปดูรถ ที่โชว์รูมไหนได้บ้างตรงไหนได้อย่างไรอะไรนะครับนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ